ทำซันไลต์ใช้เองง่ายๆที่บ้าน โดยแค่มี อันนี้นะครับผม หาซื้อได้ที่ หาซื้อได้ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรทุกสาขาน่าจะมีนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลย
But trust me, you won't hold that. Hold that.
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผมท่านผู้ชมที่กำลังรับชมช่องหาอยู่หากิน ตามประสาวัยรุ่นทุกท่านครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำ ซันไลต์ครับผมซันไลต์ที่ มันเป็น น้ำซันไลต์สำเร็จรูปนะครับผม แบบเข้มข้นเอามากวนเองครับผม ตามจริงมันผสมได้ถึงใส่น้ำได้ถึงแปดลิตร แต่ผมจะใส่แค่สี่ลิตรพอครับผมเอาข้นๆครับผม ก็เดี๋ยว จะทำยังไงก็เดี๋ยวไปรอชมกันครับผม แล้วก็ มีขวดน้ำครับผม เอ่อ ใส่น้ำเปล่าสองขวดนี้ครับผมเพราะมันขวดละสองลิตรก็จะเป็นสี่ลิตรครับผม แล้วก็ มีไม้ครับผมอุปกรณ์กวน ก็ไม่มีอะไรมากครับผมแล้วก็ภาชนะที่เอาไว้ใส่น้ำยาครับผม ก็ไปดูวิธีทำกันเลยครับผมว่าจะทำยังไงมันก็ไม่ยากครับผมท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ก็ ไปรอชมกันครับผมเดี๋ยวผมเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งครับท่านผู้ชมครับผม ก็มีอีกหนึ่งอย่างครับผมเกลือครับผมเกลือเอาไว้ใส่หลังที่เรากวนเสร็จครับท่านผู้ชมครับผม ก็ปริมาณที่ใส่ก็ ไม่แน่นอนครับผมกะเอา ใส่เพื่อความข้นครับผมเดี๋ยวเราก็ไปดูวิธีทำกันเลยครับท่านผู้ชมครับผม ไม่มีอะไรมากครับผมเดี๋ยวผมขอไปเตรียมอุปกรณ์เตรียมน้ำก่อนครับท่านผู้ชมครับผม ก็ใส่น้ำลงไปเลยครับผม เอาขวดที่สองกันครับผม เรียบร้อยครับผมสี่ลิตร ก็ใส่น้ำยาลงไปเลยครับผม มีดอยู่ไหนอ่ะ <coughs> โอ้โห เห็นรอยมันแตกไม่ใช่อะไรนะครับ หมาคาบไปกัดครับผมไปตามเอามาเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลยเผลอแป๊บเดียว ไปเปลี่ยนขาตั้งกล้องแป๊บเดียว มันจะเป็นเหนียวๆครับท่านผู้ชม เนี่ย เหนียวมาก แล้วมันจะเป็นกลิ่นซันไลต์เลยครับผม แต่มันก็ มันประหยัดนะครับผม ถุงละ ร้อยสามสิบ มันมีสองห่อแบบนี้ครับผม สองห่อแบบ ที่ผมเอามาปาดเนี่ย มันก็คุ้มนะครับผม ใช้ที บางทีใช้ครึ่งปีก็ยังมีอ่ะ ก็สี่ลิตร ถ้าสมมุติว่า เราไปซื้อไอ้แบบยี่ห้อสี่ลิตรก็ ราคาเท่าไหร่อ่ะ แพงนะครับผม ผมว่า ก็คั้นๆออกครับผม อาจจะวุ่นวายครับผม แต่มันก็ มันก็ใช้นานดีนะ ใช้หลายเดือนเลยแหละ ใช้ลืมอ่ะ ถุงหนึ่งอ่ะ ไม่ต่ำกว่าสามเดือนครับผม กวนที แต่แล้วแต่คนใส่น้ำเยอะน้ำน้อยครับผม แต่สี่ลิตรเนี่ยก็อาจจะใช้เร็วหน่อย ใช้ประมาณสามเดือนหรือสองเดือน ครั้งแรกๆผมใช้แปดลิตร น้ำแปดลิตรครับท่านผู้ชม ก็เอา เอาไม้ครับ มากวนครับผม กวนให้มันแตกตัวเข้ากันนะครับท่านผู้ชม ก็คนรอบข้างผมเขาก็ใช้หมดนะครับ ใช้แบบเนี้ย ผมซื้อมา เป็นคนแรกเลยครับผม และญาติผมก็ใช้ตามหมดเลย มันดีครับผม มันประหยัดดี ก็หัวเฉลี่ย ถุงละ ถุงละหกสิบห้าบาทครับผม หกสิบห้าผสมได้สี่ห้าลิตรก็คุ้มแล้วนะ สี่ห้าลิตรนี่ก็ ใช้ไปเถอะ ใช้วันละ สิบยี่สิบ มิลลิลิตร นี่ก็ กี่วันหมดอะ นานอยู่ครับผม นี่ครับผมกวนแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับท่านผู้ชม นี่ครับผมเหนียวตุ้ยๆเลย ก็เข้ากันดีแล้วครับท่านผู้ชม ก็เก็บงานหน่อย ไม่น่าเอามือลงไปเลยเมื่อกี้ ขออนุญาตไปล้างมือก่อนครับท่านผู้ชม อ๋อลืมใส่เกลือครับ ใส่เกลือด้วย กะกะเอานะครับ ชัก สองช้อนชาหรือว่าช้อนแกงก็ได้ ต้องกวนใหม่ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับผม มันก็ไม่ยากใช่ไหมครับผม มันก็พอได้ใช้อ่ะ มันก็นานหลายเดือนอยู่นะ มันก็ ไม่ได้ยากเท่าที่ ความสามารถของเราจะทำได้ครับ ท่านผู้ชมก็ทำได้เหมือนกันครับผม ก็ ผมจะทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับผม อันนี้ลูกผมครับผม มา ผมจะทิ้งไว้หนึ่งคืนแล้วก็กรอกใส่ขวดใส่ภาชนะที่เราต้องการครับผม ใส่แกลลอนก็ได้ครับผมท่านผู้ชม แล้วก็ถ้าใครชอบใจก็ฝากกด Subscribe กดคอมเมนต์ กดไลค์คลิปให้ผมด้วยนะครับผม ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วครับผม ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีดิ สวัสดีดิ สวัสดีจ้า บอกดิ ฝากกด Subscribe ให้ช่องพ่อด้วย
สวัสดีค่ะ
กด Subscribe
กด กดใครทาราหาย
กด Subscribe
กดชาดาหาย
ให้ช่อง
ให้ช่อง
คุณพ่อด้วยค่ะ
ให้ช่องคุณพ่อด้วยค่ะ
บ๊ายบาย